คนที่เขาล้มเหลว ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง และคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะว่าเขาเก่ง แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีทัศนคติแห่งความสำเร็จ หรือทัศนคติแห่งความล้มเหลว คุณเชื่อหรือไม่ครับ ทัศนคติที่เรามีที่เราเชื่อ มันเป็นตัวกำหนดอนาคตของชีวิตของเราว่าจะประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด ทัศนคติและความเชื่อของเรานั้นมีหลากหลายรูปแบบ แต่ทัศนคติที่ใช้เป็นหลักในการพัฒนาตัวเองจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะ คือ ทัศนคติที่ทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างไม่หยุดยั้ง และทัศนคติที่ทำให้เราไม่ได้รับการพัฒนาอะไรเลย เช่นวันนี้คุณมีการประชุมบริษัทประชุมทีม แต่พอมีคำถามคุณไม่กล้ายกมือ มีประเด็นสงสัยคุณไม่กล้าถาม เพราะคุณกลัวคนอื่นจะมองว่าคุณไม่เก่ง คุณมันเชย คุณมันคิดไม่เป็น หรือคุณกำลังกลัวคนอื่นว่าคุณจะมองว่าเรื่องง่ายๆแค่นี้ยังจะถามอีกเหรอ คุณก็เลยเงียบไป ทำให้คนอื่นเข้าใจว่าคุณเข้าใจเหมือนกับเขา แล้วสุดท้ายคุณได้อะไรกับเรื่องนี้ครับ คุณก็ได้รู้ว่าคุณจะต้องมานั่งสงสัย มานั่งกังวล และสมองว่าง นี่คือทัศนคติที่เราไม่ได้รับการพัฒนาอะไรเลย บางครั้งภายนอกคุณดูเก่ง คุณดูฉลาด แต่จริงๆแล้ว คุณไม่รู้อะไรเลย ตัวผมเองผมก็เคยมีทัศนคติแบบนี้อยู่เหมือนกัน และผมมีทัศนคติแบบนี้มานานมาก และเป็นเวลาอยู่หลายปี ตั้งแต่ผมเรียนม หนึ่งเลยครับ ผมเป็นคนเรียนไม่เก่ง คณิตผมไม่เก่ง ฟิสิกส์ผมไม่เก่ง เคมี เอาง่ายๆคือผมเป็นคนเรียนไม่เก่ง พอตอนอาจารย์ถาม มีใครไม่เข้าใจมั่ง ยกมือหน่อย อาจารย์จะได้อธิบายซ้ำอีกรอบนึง ผมซึ่งเป็นคนนั้น แต่ผมไม่กล้ายกมือ ผมไม่กล้าถาม ผมไม่เข้าใจ และผมก็ปล่อยให้มันเลยตามเลยไปอย่างนั้น พอมีการบ้าน ผมก็ไม่ยอมลงมือทำเพื่อทำความเข้าใจ ผมก็เอาการบ้านไปลอกเพื่อน และก็เอาการบ้านนั้นไปส่งอาจารย์อีกทีหนึ่ง และเป็นไงล่ะครับ พอถึงเวลาสอบจริง ผมทำข้อสอบไม่ได้ ผมมองซ้ายมองขวา อ้าว ก็ทำไม่ได้ สุดท้ายผมก็ส่งกระดาษเปล่า และตอนนั้นเกรดของผมมันก็ไม่ใช่ว่าดีเลยนะครับ คุณเห็นหรือเปล่าครับ นี่คือทัศนคติแห่งความล้มเหลว เพราะเราเอาแต่กลัว แต่ในทางตรงกันข้ามกัน ถ้าเราไม่รู้หรือเราไม่แน่ใจอะไร เราควรจะถามคนที่มีความรู้หรือคนที่เก่งกว่าเรา โดยผมอยากให้คุณยึดถือทัศนคติที่ว่าการถามเพื่อให้เรามีความรู้ในการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ขนาดไหน ถ้าคุณถามคุณก็ได้ความรู้พัฒนาตัวเองถูกต้องหรือเปล่าครับ สิ่งที่เราไม่รู้เราก็จะได้รู้ อะไรที่เราไม่เข้าใจเราไม่กระจ่าง เราก็จะได้ข้อมูลทำให้มันกระจ่างชัดเจนขึ้นมา ถ้าเรามัวเอาแต่ใส่ใจกับคนอื่น คนอื่นจะพูดอย่างไรว่าเราไม่เก่ง เราจะนู่นจะนี่ คุณจะไม่เก่งเลยครับ แต่ถ้าวันนี้คุณปล่อยว่าเขาจะพูดอย่างไร คุณไม่สนใจ คุณไม่รู้ คุณก็ถาม คุณไม่เข้าใจ คุณก็ถาม คุณสงสัยตรงไหน คุณก็ถาม สิ่งที่เราจะได้กลับมาก็คือ เราเป็นคนเก่งขึ้น เราเข้าใจเรื่องนั้น เข้าใจเรื่องราวได้อย่างดีขึ้น และการที่คุณกล้าถาม คุณยังมีแนวทางในการปฏิบัติได้อย่างชัดเจน และคุณสามารถลงมือทำได้อย่างชัดเจน โดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูก และสิ่งดีมันก็เกิดขึ้นกับตัวคุณ คุณได้พัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณมีความรู้มากยิ่งขึ้น คุณเป็นผู้นำ คุณเติบโตไปอีกขั้นหนึ่ง คุณเห็นหรือเปล่าครับ การที่คุณกล้าถาม สงสัยตรงไหนคุณถาม มีแต่ข้อดีกับตัวเราทั้งนั้น แต่คุณต้องยอมรับก่อนนะครับ การที่เราถูกคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ โดยปกติแล้วคนเราจะมีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างไร ซึ่งแน่นอนครับ คนเราจะหาเหตุผลร้อยแปดพันอย่าง เพื่อมาปกป้องตัวเองอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะบอกคนที่วิพากษ์วิจารณ์เราว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด เราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด ผมขอถามหน่อยว่า ถ้าเราเป็นแบบที่เขาว่ามาล่ะ เราจะได้อะไรจากการปกป้องตัวเอง คำตอบเลย คือเราไม่ได้อะไรจากเรื่องราวเรื่องนี้เลยครับ คุณได้แค่ความรู้สึกเพียงภายในของคุณเท่านั้น ที่บอกว่าคุณสามารถแก้ตัวได้สำเร็จ และเราจะได้เรียนรู้การพัฒนาตัวเองหรือไม่ คำตอบคือไม่ได้อะไรเลย คุณก็ยังมีความรู้เท่าเดิม คุณก็ยังมีชีวิตในแบบของคุณที่เหมือนเดิม หรือมันอาจจะแย่ลงด้วยซ้ำ เพราะคุณไม่เคยมองหาจุดอ่อนของตัวเอง แล้วนำไปพัฒนาเพื่อที่คุณจะได้ไปต่อ ถ้าคุณจะต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต คุณจะต้องมีทัศนคติในแบบการพัฒนาตัวเอง คุณจะต้องมองคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นในทางสร้างสรรค์ คือการนำมาปรับปรุงและพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น ลงมือทำให้มันยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้น โดยที่คุณไม่รู้สึกว่าสิ่งที่คนอื่นพูดนั้นจะมาทำให้เรารู้สึกแย่ ผมอยากให้คุณมีความคิดที่ว่าคำวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยแหละครับ คือกระจกสะท้อนตัวเราได้ดีที่สุด ได้ชัดเจนมากที่สุด ถ้าตัวเรายอมเปิดใจรับฟังเขาจริงๆ แล้วคุณมาคิดด้วยใจที่เป็นกลางว่าเราเป็นอย่างที่เขาพูดหรือไม่ ถ้าใช่เราก็หาแนวทางแก้ไข และพัฒนาปรับปรุงให้ตัวเองดียิ่งขึ้น แค่ตัวคุณเปลี่ยนมุมมองสักนิด แล้วชีวิตของคุณจะพัฒนาขึ้นอีกเยอะ วันนี้คุณมีทัศนคติความล้มเหลวหรือความสำเร็จอยู่ครับ พิมพ์มาบอกผมหน่อย และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมเน็ตปฏิภาณ Success Channel ชื่อนี้มีแต่ความสำเร็จ สวัสดีครับ